โครงการบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาขายปลีกก๊าซหุงต้ม LPG ภาคครัวเรือน นโยบายการลอยตัวราคาก๊าซหุงต้ม LPG ในทุกภาคส่วนเพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเป็นนโยบายที่ทุกรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญและมุ่งผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างด้านราคาเพื่อสร้างความเป็นธรรมต่อผู้ใช้น้ำมันทุกชนิดเพราะหากเฉลี่ยในช่วง 5 ปีตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2555 จำนวนเงินที่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต้องจ่ายเพื่อชดเชยราคาก๊าซ LPG จากการนำเข้ากว่า 123,000 ล้านบาททั้งนี้เพราะนโยบายควบคุมราคาขายปลีกก๊าซ LPG ภาคครัวเรือนอยู่ที่ 18 บาท 13 สตางค์ต่อกิโลกรัมทำให้ต้องจ่ายเงินส่วนต่างให้กับต้นทุนที่สูงกว่าราคาควบคุมจนกระทั่งรัฐบาลชุดปัจจุบันโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลได้เดินหน้านโยบายปรับราคาก๊าซ LPG อย่างจริงจังแต่ก็ยังห่วงผลกระทบผู้ที่มีรายได้น้อยจึงได้มอบนโยบายให้ความช่วยเหลือต่อ2กลุ่มที่สำคัญคือ 1. ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนและผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้กว่า 7 ล้านครัวเรือน 2. ร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารกว่า 500,000 แห่ง เกณฑ์การช่วยเหลือ 1. ครัวเรือนรายได้น้อยได้รับสิทธิ์ซื้อก๊าซราคาเดิมก่อนมีการปรับราคาตามการใช้จริงแต่ไม่เกิน 18 กิโลกรัมต่อ 3 เดือนครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยซึ่งติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าขนาดไม่เกิน 5 แอมป์และใช้ไฟฟ้าในปีที่ผ่านมาเฉลี่ยไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนโดยดูได้จากข้อความที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า ผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ทั่วประเทศ 2. ร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารทั่วประเทศได้รับสิทธิ์ซื้อก๊าซราคาเดิมก่อนมีการปรับราคาตามการใช้จริงแต่ไม่เกิน 150 กิโลกรัมต่อเดือนทั้งนี้ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือสามารถใช้ถังได้ทุกขนาดแต่ไม่เกิน 15 กิโลกรัม ผู้ที่มีสิทธิ์ทำตามขั้นตอนเพื่อขอรับสิทธิ์ดังนี้ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือนตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลตามที่อยู่ของท่าน ผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้และร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารต้องนำบัตรประชาชนเป็นหลักฐานเพื่อขอรับบัตรแสดงสิทธิ์ที่สำนักงานเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลตามที่อยู่ของท่านระหว่างวันที่ 5-30 สิงหาคม 2556 โดยในบัตรแสดงสิทธิ์จะระบุรหัสผู้ได้รับสิทธิ์สำหรับนำไปใช้แสดงสิทธิ์เพื่อขอรับการช่วยเหลือในโครงการบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาขายปลีกก๊าซหุงต้ม LPG ภาคครัวเรือนต่อไป รหัสผู้ได้รับสิทธิ์คืออะไร รหัสผู้ได้รับสิทธิ์คือจำนวนตัวเลข 8-11 หลัก ที่แบ่งประเภทผู้รับสิทธิ์ไว้เป็นหมวดหมู่ เพื่อจะนำรหัสผู้รับสิทธิ์นี้ไปทำรายการขอรับสิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ รหัสผู้รับสิทธิ์ดูจากหลักฐานการใช้สิทธิ์ 1. ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือน การไฟฟ้านครหลวงดูจากรหัสเครื่องวัด 8 หลักในใบแจ้งค่าไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูจากหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า 11 หลักในใบแจ้งค่าไฟฟ้าที่ขึ้นต้นด้วย 200 กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัตหีบ ดูจากหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า 9 หลักในใบแจ้งค่าไฟฟ้า 2. ผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้และร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร ดูจากรหัสผู้ได้รับสิทธิ์ 10 หลัก ที่ระบุอยู่บนบัตรแสดงสิทธิ์ที่ได้รับจากสำนักงานเขต องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาลตามที่อยู่ของท่าน ขั้นตอนการทำงานของสำนักงานเขต องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล หน่วยงานท้องถิ่นเหล่านี้ คือสถานที่ที่จะมีการติดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ ร้านค้าก๊าซที่เข้าร่วม และรับลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับผู้ตกสำรวจ และแจกสื่อประชาสัมพันธ์ของโครงการ ในวันที่ 5-30 สิงหาคม 2556 โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจะบรรจุเอกสารลงกล่อง แล้วส่งแจกจ่ายไปยังหน่วยงานเพื่อดำเนินการ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. บัญชีรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ 2. แบบลงทะเบียนรับบัตรแสดงสิทธิ์ พร้อมบัตรแสดงสิทธิ์สำหรับร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร 3. แบบลงทะเบียนรับบัตรแสดงสิทธิ์ พร้อมบัตรแสดงสิทธิ์สำหรับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ 4. ร้านค้าก๊าซที่สามารถไปใช้สิทธิ์ 5. แผ่นบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 6. แบบลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร และครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ 7. สื่อประชาสัมพันธ์ สติ๊กเกอร์ ป้ายแสดงร้านค้าก๊าซ LPG ที่เข้าร่วมโครงการ แผ่นพับ และโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการทำงานดังนี้ 1. จัดสถานที่รับลงทะเบียนเพื่อรับบัตรแสดงสิทธิ์ 2. แจ้งให้ผู้มาลงทะเบียนตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับบัตรแสดงสิทธิ์จากเอกสาร เฉพาะร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร และครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ที่ติดประกาศไว้ 3. ตรวจสอบหลักฐานได้แก่ บัตรประชาชน และหางบัตรจากแบบสำรวจผู้ประกอบการร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร หรือผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ที่สำรวจโดยสวนดุสิตโพล ถ้ามีเพื่อรับบัตรแสดงสิทธิ์ 4. บันทึกข้อมูลเพิ่มเติมตามแบบฟอร์มลงทะเบียนรับบัตรแสดงสิทธิ์ทั้งของร้านค้า และผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ให้ครบถ้วน โดยระบุชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ พร้อมให้ผู้รับบัตรแสดงสิทธิ์ลงลายมือชื่อ 5. แจกบัตรแสดงสิทธิ์ และขั้นตอนสุดท้าย จัดส่งคืนแบบลงทะเบียนรับบัตรแสดงสิทธิ์ทั้งหมดกลับหน่วยงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ภายในวันที่ 5 กันยายน 2556 วิธีการใช้สิทธิ์ทำได้ง่ายนิดเดียว ท่านสามารถใช้สิทธิ์ด้วยการส่งข้อความ SMS ผ่านโทรศัพท์มือถือโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในเครือข่าย AIS dtac TrueMove ดังนี้ เริ่มจาก 1. เตรียมรหัสผู้รับสิทธิ์ 2. เตรียมรหัสร้านค้า สามารถดูรายชื่อได้ที่สำนักงานเขต องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล ตามที่อยู่ของท่านในวันที่ไปยืนยันสิทธิ์ 3. เตรียมรหัสยี่ห้อก๊าซ และ 4. รหัสขนาดถัง เมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มทำตามขั้นตอนได้เลย ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ ผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ก่อนสั่งซื้อ กด ดอกจัน 755 ดอกจัน รหัสผู้ได้รับสิทธิ์ 8-11 หลัก ดอกจัน รหัสร้านค้า 6 หลัก สี่เหลี่ยม กดโทรออก จากนั้นระบบจะส่งข้อความกลับไปที่เบอร์โทรของผู้รับสิทธิ์ และเบอร์โทรร้านค้าก๊าซที่ท่านสั่งซื้อ ขั้นตอนที่ 2 การใช้สิทธิ์ซื้อก๊าซ 1. ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือน และผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ แสดงหลักฐานการใช้สิทธิ์ต่อผู้ขาย และกด ดอกจัน 755 ดอกจัน รหัสยี่ห้อ 2 หลัก ดอกจัน รหัสขนาดถัง 1 หลัก สี่เหลี่ยม กดโทรออก เช่น ดอกจัน 755 ดอกจัน 01 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม 2. ร้านค้าหาบเล่แผงลอยอาหาร มีสิทธิ์รับไม่เกิน 3 ถังต่อการกด 1 ครั้ง โดยแสดงหลักฐานการใช้สิทธิ์ต่อผู้ขาย และกด ดอกจัน 755 ดอกจัน รหัสยี่ห้อ 2 หลัก ดอกจัน รหัสขนาดถัง 1 หลัก ดอกจัน จำนวนถัง 1 หลัก สี่เหลี่ยม กดโทรออก เช่น ดอกจัน 755 ดอกจัน 01 ดอกจัน 1 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม จากนั้นระบบจะส่งข้อความกลับไปที่เบอร์โทรของผู้รับสิทธิ์ และเบอร์โทรร้านค้าก๊าซที่ท่านสั่งซื้อ กรณีมีการเปลี่ยนแปลงร้านค้าก๊าซ เบอร์โทรศัพท์ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือน หรือผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ สามารถเปลี่ยนแปลงร้านค้าก๊าซภายในอำเภอได้ด้วยตนเอง โดยลงทะเบียนใหม่ หากต้องการเปลี่ยนแปลงต่างอำเภอ ต้องโทรแจ้งที่เบอร์ 02 140 7000 02 129 3344 เช่นเดียวกับร้านค้าหาบเล่แผงลอยอาหาร หากมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องโทรแจ้งเปลี่ยนแปลงที่เบอร์เดียวกันนี้ด้วย เปิดโอกาสลงทะเบียนเพิ่มเติมสำหรับท่านที่พลาดรอบแรก ผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเขต องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาลตามที่อยู่ของท่าน ร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเขต องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล พาณิชย์จังหวัด การค้าภายในจังหวัด พัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัด พลังงานจังหวัดตามที่อยู่ของท่าน ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 30 สิงหาคม 2556 โดยนำบัตรประชาชนไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับสิทธิ์ ระวังการสวมสิทธิ์ ป้องกันการสวมสิทธิ์ 1. โปรดเก็บรักษารหัสผู้ได้รับสิทธิ์ไว้อย่างดี มิฉะนั้นท่านอาจพลาดให้สิทธิ์กับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว 2. ตรวจสอบความถูกต้องการกดรหัสทุกครั้งเพื่อป้องกันการระงับสิทธิ์ 3. หากกดรหัสผิด 5 ครั้ง เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านจะถูกตัดสิทธิ์การลงทะเบียน บทลงโทษ ร้านค้าก๊าซประชาชนที่แอบอ้างใช้สิทธิ์ของผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีร้านค้าก๊าซไม่นำออกจำหน่าย ปฏิเสธการจำหน่าย โทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ รายชื่อร้านค้าก๊าซ รหัสต่างๆ รวมถึงข้อมูลโครงการได้ที่ www.lpg4u.net หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 140 7000 และ 02 129 3344